ยายแล่มโซพีก็ออกมาตีแป้นดำ
ซ้ายลูกซ้าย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 
อ้าวไปไหนหมดแล้ววะ
นี่อยู่นี่นี่ลำไยน้อย
ไอ้ห่าลืมไปฉันใส่แว่นดำมองไม่เห็น
โอ้โหอาจารย์เล่นใส่แว่นเลย <laughs> มองไม่เห็นเลย ชีวิตยายแล่มนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำและเก็บงำมาหลายปีเอ้า
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโทรตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
เอาเลยลูกเอาเลยลูกโชว์เลยลูก บริหารเอวไว้ลูกเออเอา ไปสะใจถ้าจะ พัทยาพาถูก
มาไปดูลำไยเต้นแล้วลืมเนื้อเลยอ่ะ ไอ้ห่าฉันมองไปฉันนึกว่าลำไยจริงอ่ะ
อ้าวท้ายคลึงมากเลยนึกว่าลำไยใบนี่ลำไยวัยรุ่นของเราไง
อ้าว
นะ
บัดนี้นะบัดนี้
บัดนี้ยายแล่มแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งละพัดพี่เอาใจเอา
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโทรตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
โยก โยก โยกเข้าไปลูกโยกเข้าไป โยกไป แรงแจ๋วแหววสะใจ
มันแจ๋วแหววสะใจ ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
นี่ต้นฉบับเลยครับผม
ไอ้ห่ากูไปเต้นตรงนี้มั่งดีกว่า
เอาเลยลูกนี่
ไปตรงนั้นทีไรลืมเนื้อ
ขายลำไยมากเลยนี่ลำไยน้อยลำไยน้อยของอาจารย์ชายและอาจารย์หมู
เฮ้ยเฮ้ย
รอติดตามบทเพลงปวดหัวติ้วติ้ว
อ่าเดี๋ยวปีใหม่ปีใหม่
อ่า <laughs> เป็นยังไงเล่นโทรศัพท์นานหรือว่าหนุ่มๆมาจีบปวดหัวติ้วติ้วนะเข้า
เดี๋ยวฟังเอาเดี๋ยว
ครับเข้าสมัยนะ เดือนมกราได้ฟังกันแน่นอน เฮ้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  บัดนี้ยายแล่มแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังเอ้ามีลูกคอยนั่งละพัดวีเอาใจ
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโทรตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
เฮ้ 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 ว้าวเอ้า
มาดัดแปลงกันแจ๋วแหววสะใจ
ยอด ยังไงครับ
ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
ที่ไหน เฮ้ยเฮ้ยอ้าว สุดยอดเลยนี่ น้องยี่หวาอาซีนะครับนิวสตาร์ อันนี้น้องข้าวหอมหรือว่าลำไยน้อยนิวสตาร์คลื่นลูกใหม่แจ้งเกิดที่นี่แน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางด้านโน้นสามสาวอันนั้นก็นิวสโต แต่ละคนนี่เอวสุดยอดเลย อ่ะลูกเออวัดเต้นลูก
อ่าเมื่อกี้เต้นแบบเมื่อกี้มัน มันลำไยแล้ว
ครับแบบลำไยเลยนึกว่าลำไยมาเต้นเอง มา